มันคือบ่กิน
มันโอ้ยของโปโลมัน บ้านเราเฮ้ยอุ้ยลูกเล่าเล่าโทแล้วเพิ่นบอกกับลูกเพิ่น เล่าโทลูกเล่าโทเพิ่น
ปลาอะไรครับพี่
มามามา
บ่แหน่
ตักไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือ คืออยากตักบ่อยากตักคือมันเป็นแต่ไหนมันคือกอแหน่คัก บ่มาเลย
แน่บ่ปลา
นี่มึงนี่มันหกแห้งนี่ล่ะซื้อซื้อ ป้ามันดูดอยู่นี่
โอ้ย
ได้ล่ะ
โอ้อยู่อยู่ปลา ตะเพียนไงตะเพียนไง
ปลานิ่นปลานิ่น
เพียน
ตะเพียนบ่
ตะเพียนปลา
โอ้ตะเพียน
โอ้
นี่เอาเลย
นี่
ตะเพียนก็เอาสุริยะลอยไข่กินอยู่เว้ย
ตกปลามาจากปีแล้วบ่หูปลานิลปลาตะเพียน
จากดี
มันๆครับพี่น้องได้ลุ้นกันต่อครับผม
เห็นปลาตะเพียนอยากจะปลานิลปลานิล
เพียนปักตบบ่ เออ
โอ้ตะเพียนใส่งามอยู่พี่น้อง
แมน
ในโอเคมันๆครับผม ใส่งามอยู่เว้ย
ขอไปของเพิ่นมามา มาพี่ลูกมาพี่
อุ้ยนึบนึบนึบนับ ของปลาแดงครับพี่น้อง เอาของปลาแดง โอ้ยขืนยักขืนยักมีใส่
จะเขาของของเจ้าของ มีศพ โอ้ โอ้คือหายคือโหดแท้
ง่ายเฮีย
โอ้เขากระทั่งใต้ใต้ใต้ส่วนส่วน เขากระทั่งเขากระทั่ง
เอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง
ไอ้สวยครับ
มาอีกหนึ่งแต้มเลย กับผลงาน
มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ปลาแดงมัน มันๆครับผม <laughs> เข้าปลาเลยครับ โอ้
เรียบร้อยนะครับ
ย
มาอีกแล้วครับ
ครับโบอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับโบโบ
สุดยอดครับ
ห้อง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 
ไอ้ปลาไป
มาโนบมา
ไหนจ้ะ
โซ่นะปลา
โนบมาแล้ว
อยู่
โลหกโลหก
ในยังพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ของปลาแดงแล้วครับ
โอ้โหมาอีกแล้วครับ
มันมันครับปลามันมัน ของไงของไง นะพี่น้องได้ลุ้นกันยาวๆครับผมมีเวลาอยู่กำลังบ่ายสองครึ่งได้ลุ้นกันต่อครับ